วันที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นายกฤตยา สุขชัย เกษตรอำเภอดอนตาล มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล ออกติดตามเยี่ยมเยียนศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเครือข่าย พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์กิจกรรมการหยุดเผาในพื้นที่เกษตร ส่งเสริมให้มีการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ทดแทนการเผาทำลาย ด้วยการนำเพาะเห็ดฟางในตะกร้า การใช้ฟางข้าวคลุมดิน การไถกลบตอซังข้าว ณ แปลงเกษตรกรนางบุญล้อม คนไว ที่ตั้งแปลงบ้านนาม่วง ตำบลดอนตาล อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร